ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนท่าชู้ต basic ที่คนที่กำลังหาท่าชู้ตเนี่ยควรจะต้องทำตามเลยนะครับผมเชื่อว่าคนที่มีปัญหาชู้ตไม่ถึงชู้ตไม่ลงชู้ตเบี้ยวส่วนหนึ่งก็มาจากท่าชู้ตที่ไม่ถูกต้องนี่แหละครับหัวข้อที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าให้เพื่อนๆทำตามเป๊ะๆก็ได้นะครับผมแค่อยากให้มันเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเอาไปใช้นั่นเองเพราะแต่ละคนเนี่ยท่าชู้ตก็จะไม่เหมือนกันนะครับดีของเราเนี่ยอาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นดีของคนอื่นก็อาจจะไม่ดีสำหรับเราก็ได้และในตอนท้ายนะครับผมจะมาบอก shooting warm up อีกด้วยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถ warm ชู้ตก่อนแข่งหรือซ้อมได้ด้วยนะครับใครไม่อยากพลาดความรู้ดีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากไปกดให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากๆเลยนะครับแล้วก็มาเริ่มกันเรื่องของท่าชู้ตกันเลยดีกว่านะครับโดยผมจะไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ เริ่มที่ส่วนแรกครับ base หรือฐานส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบยืนเท้าห่างประมาณไหล่เพราะว่ามันเป็นจุดที่เราเนี่ยสามารถส่งแรงได้ดีที่สุดนะครับถ้าขาชิดกันเกินไปนะครับแคบเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มี balance ในการชู้ตนั่นเองซึ่ง balance เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่จำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับการชู้ตให้แม่นแต่ถ้าแบบฐานกว้างเกินใช่ไหมเราจะมี balance ที่ดีมากๆก็จริงนะครับแต่เราแทบจะไม่สามารถส่งแรงได้เลยนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็ควรจะยืนฐานให้กว้างประมาณไหล่นั่นเองในส่วนของเท้านะครับผมไม่อยากให้ยืนเต็มเท้าเพราะว่า shooter หลายๆคนเนี่ยก็ยืนเท้าไม่เต็มนะครับเพราะแบบมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถส่งแรงไปด้านหน้าได้มากขึ้นนั่นเองไม่ใช่เพื่อนๆลองยืนเต็มเท้ากับยืนแบบบนปลายเท้าดูสิครับว่าอันไหนมันสามารถส่งแรงได้มากกว่ากันแต่ว่าไม่ต้องยกสูงนะครับเอาแบบยกขึ้นมาจากพื้นนิดเดียวก็พอเพราะถ้ายกมากเกินไปจนเขย่งเนี่ยเราก็จะไม่มี balance นั่นเองส่วนที่สองครับในส่วนของลำตัวในส่วนของลำตัวเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเอาตัวขนานกับห่วงเพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถปล่อยบอลให้ได้ออกไปตรงๆนั่นเองนะครับอีกอย่างนะครับก็คือหลังต้องตรงไม่งออกก็อย่าชี้ลงพื้นไม่งั้นตัวเราทั้งตัวเนี่ยมันจะทิ่มลงไปพื้นแล้วมันจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะเราชูตขึ้นไปด้านบนเราไม่ได้ชูตใส่พื้นนะหัวข้อที่สามครับแขนและมือหัวข้อนี้เนี่ยคงจะเป็นหัวข้อที่ผมเน้นมากที่สุดหัวข้อนึงเลยนะครับเพราะว่าเราชูตออกจากส่วนนี้นั่นเองเราก็มาเริ่มกันที่การวางมือก่อนครับมือที่ผมอยากให้ชูตนะครับก็คือมือหนึ่งอ่ะอยู่หลังบอลส่วนอีกมือหนึ่งอยู่ข้างๆบอลนะครับไม่เอาหน้าบอลนะเพราะเวลาเราชูตใช่ไหมมันจะฝืนไม่ให้เราสามารถชูตได้ไกลเท่าที่ควรนั่นเองพอยกบอลขึ้นนะครับให้เอามือข้างที่จะชูตเนี่ยไปอยู่ใต้บอลแทนนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถปล่อยบอลออกไปได้โด่งๆได้นะครับถ้าสมมติไม่ได้อยู่ใต้บอลแล้วไปอยู่ส่วนท้ายบอลอ่ะบอลมันจะกลายเป็นแหลมและชูตไม่ถึงนั่นเองข้อดีของการชูตโด่งๆนะครับก็คือมันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชูตลงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะช่องที่ให้บอลลงลงไปได้นะครับมันจะใหญ่ขึ้นก็ต่อเมื่อองศาในการชูตของที่บอลลงไปเนี่ยมากขึ้นนั่นเองซึ่งยิงโด่งก็ยิ่งจะใหญ่กว่าก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าสมมติโด่งมากๆเนี่ยเราก็จะไม่สามารถควบคุมทิศทางและแรงของบอลได้นั่นเองแล้วก็มีงานวิจัยหลายอันนะครับได้ค้นพบว่าองศาที่ดีที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า องศานั่นเองนะครับตอนปล่อยบอลนะครับก็แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับว่าจะปล่อยนิ้วสุดท้ายเป็นนิ้วชี้หรือนิ้วกลางแต่ไม่แนะนำให้ใช้นิ้วนางหรือนิ้วก้อยนะครับเพราะมันจะเบี้ยวส่วนตอนบ ปล่อยบอลไปแล้วใช่ไหมครับ ก็อย่าลืม follow through หรือการหักข้อมือด้วยนะครับ ทิศทางการหักข้อมือเนี่ยให้ชี้ลงไปในห่วงก็จะดีที่สุดเลยนะครับ เพื่อที่บอลเนี่ยจะได้ไปตรงๆใช่ไหมครับ แล้วเวลามันโดนขอบห่วงอย่างเงี้ยมันจะได้มีโอกาสปั่นลงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนมือข้างที่ไม่ได้ชูตเนี่ยก็ให้มันไม่ต้องไปยุ่งกับการปล่อยเลยนะครับ ลองดูในคลิปที่ผมชูตก็ได้ครับ จะเห็นได้ว่านะครับผมไม่ได้ใช้มือซ้ายเข้ามาเกี่ยวข้องกับการปล่อยเลยนะครับ แต่บางคนก็จะถามว่า เอ้า อย่างเคอรี่อย่างเงี้ยใช้ thumb flick แบบใช้นิ้วโป้งในการปั่นบอลด้วยเขาทำแล้วทำไมเขายังชูตได้ดีอยู่ อันนี้ส่วนตัวผมคิดนะครับ ก็คือมันก็แบบมันก็มีได้ แต่ว่ามันก็ทำให้ในหัวเราต้องคิดอะไรมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราต้องการชูตให้ตรงใช่ไหมถ้าสมมติเรานิ้วโป้งอีกข้างมาปล่อยด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราต้องคิดมากกว่าเดิม แล้วมันอาจจะปล่อยเบี้ยวได้นะครับ แต่มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราจะได้สามารถมีแรงชูตได้มากขึ้นนั่นเอง เพราะบางทีเวลาผมชูตไกลๆเนี่ยผมก็อาจจะแบบต้องใช้ thumb flick เข้ามาช่วยด้วย ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของแขนกันบ้าง ตอนเรากำลังจะเอาบอลขึ้นใช่ไหมผมแนะนำให้เอาศอกชิดตัวไปเลยนะครับ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ถนัดใช่ไหมก็กางศอกออกนิดๆได้ครับ แต่ก็อย่ามากเกินนะครับ ไม่งั้นลูกที่ชูตออกไปเนี่ยมันจะเบี้ยวได้ ที่ส่วนตัวผมให้เอาศอกชิดเนี่ยก็เพราะว่ามันจะได้ขึ้นไปได้ตรงๆเลยนะครับ ตอนปล่อยบอลนะครับก็ยืดศอกให้สุดเนี่ยเพราะเราจะได้สามารถควบคุมแรงให้เท่าๆกันได้ทุกครั้งนะครับ เพราะสมมติเรายืดแขนไม่สุดใช่ไหมเราจะปล่อยแรงปล่อยเบาไม่เท่ากันก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติเราปล่อยสุดแขนใช่ไหมศอกตรงเนี่ยมันก็จะทำให้ท่าชูตของเราเหมือนเดิมทุกครั้ง และ muscle memory ของเราเนี่ยจะได้จำได้ว่าระยะไหนต้องใช้แรงเท่าไหร่นั่นเองครับ หัวข้อที่ สี่ ครับ เรื่องของสายตา ตาของเราก็ง่ายๆมากเลยครับ ก็คือให้เราเนี่ยสามารถมองห่วงให้ได้เร็วที่สุดและนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเราสามารถมองห่วงได้ตั้งแต่ก่อนจับบอลจะดีมากๆเลยนะครับ เพราะสมองของเราเนี่ยจะได้มีเวลาประมวลผลว่าต้องออกแรงเท่าไหร่ทิศไหน ส่วนมองจุดไหนเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ แต่ส่วนตัวของผมนะครับที่แนะนำก็คือให้มองไปที่เน็ตหลังห่วงเลยครับ ตรงที่แบบบอลมันควรจะลง แต่บางคนก็มองหน้าห่วงหลังห่วง ต้องไปลองกันดูครับ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน เพราะแบบอย่างผมอย่างเงี้ยถ้าสมมติผมเล็งหน้าห่วงใช่ไหมชูตมันจะสั้น ถ้าชูตแบบเล็งขอบหลังห่วงมันจะไกลเกิน ซึ่งผมก็เลยเลือกที่จะมองตรงกลางนั่นเองครับ หัวข้อที่ ห้า ครับ movement ข้อนี้เนี่ยจริงๆผมเคยได้อธิบายไปแล้วนะครับในคลิป one motion vs two motion แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนอีกที เรามาดูแบบแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ one motion ซึ่งเป็นที่ส่วนตัวผมใช้นะครับ เพราะมันใช้แรงแขนน้อยกว่า วิธีการนะครับก็คือตามชื่อเลยครับ เป็นการเคลื่อนที่ของเราเป็นแบบเคลื่อนที่ในการเลื่อนไหลครั้งเดียวเลยนะครับ ไม่มีหยุด โดยตอนเราย่อเนี่ยก็ให้เอาบอลลงไปด้วยนะครับ ตอนขึ้นเนี่ยก็ให้เอาบอลขึ้นไปพร้อมกันเลย แต่บางคนอาจจะบอกให้เอาบอลขึ้นก่อนนิดนึง ซึ่งมันก็ได้ครับได้เหมือนกัน แต่ก็อย่าให้แบบเอาบอลขึ้นแล้วตัวลงอย่างนั้นไม่เอานะครับ เพราะเราจะไม่มีแรงส่งได้ แล้วมันก็ไม่มี flow ไม่มี sync อะไรครับ การที่เรามี flow ในการชูตของเรานะครับ ข้อดีของมันนะครับ ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถส่งแรงได้มากที่สุดนั่นเองแบบตาม kinetic chain ขึ้นไปครับ ในส่วนของ one motion นี้นะครับ พอกระโดดขึ้นไปแล้วใช่ไหมก็คือให้พอถึงจุดสูงสุดก็ให้ปล่อยบอลไปเลยนะครับ แต่ส่วนมากคือมันก็แทบจะแบบขึ้นปุ๊บก็ชูตเลย เพราะว่าส่วนมากแล้วการชูต one motion จะกระโดดไม่ค่อยได้สูงมากนะครับ ต่อมาครับ two motion ตอนก่อนกระโดดเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตอนถึงจุดสูงสุดของการกระโดดใช่ไหมเราจะยังไม่ปล่อยแบบทันที แต่เราจะค้างนิดนึงแล้วค่อยปล่อยแทนนะครับ เหตุผลที่ต้องทำแบบนี้นะครับ ก็คือบางทีเวลาเราชูตใกล้ๆห่วงใช่ไหมเราแรงมันเยอะเกินเนี่ยการค้างตัวก่อนปล่อยจะช่วยลดแรงลงได้ หรือบางคนอาจจะถนัดชูตแบบนี้นะครับ เช่นเวสต์บรูคหรือเรย์ อัลเลนและคนอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งการชูตแบบนี้นะครับมันจะต้องกระโดดสูงกว่า one motion เองหน่อย ไม่งั้นเราจะไม่มีเวลาค้างตัวในอากาศนั่นเองครับต่อมาครับเรามาเข้าเรื่องของการ warm up ก่อนแข่งหรือซ้อมก็ตามนะครับเพื่อที่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถชูตได้แม่นๆนั่นเองนะครับเราก็มาเริ่มกันที่ท่าที่หนึ่งเลยครับก็คือ one hand shooting ท่านี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆเน้น shooting form หรือท่าชูตของเรานั่นเองนะครับให้มันเหมือนกันในทุกๆ ครั้ง เพื่อที่ให้ร่างกายของเราเนี่ยชินแล้วก็จำท่าของเราได้นั่นเอง โดยตอนเอาบอลขึ้นไปใช่ไหมให้จับไว้ สอง มือก่อนนะครับเพื่อให้บอลไม่หล่น และพอใกล้ปล่อยเนี่ยก็ให้เปลี่ยนมาเป็นมือเดียวนะครับที่ต้องทำแบบนี้นะครับเพราะมันจะได้คล้ายท่าชูตในเกมจริงๆถ้าสมมติเราเอามือเดียวตั้งแต่แรกเนี่ยท่าทางการชูตของเรามันจะไม่เหมือนกับในเกม เพราะในเกมไม่มีใครชูตแบบคลิปบนหน้าจอนี้หรอกนะครับทำท่านี้สัก สิบห้า ครั้งก็ได้ครับ สิบห้า ลูกลงนะครับ แล้วก็ระยะห่างประมาณ สองถึงสาม ก้าวแต่ส่วนตัวแล้วผมก็จะทำรอบๆห่วง สาม จุดเลยนะครับ ท่าที่สองครับ shooting form ท่านี้ก็แทบจะเหมือนกับท่าแรกเลยนะครับ เพียงแค่ว่าเราจะใช้ สอง มือแบบปกติเลย ก็คือแบบเอา สอง มือขึ้นไปพร้อมกัน แต่ตอนปล่อยมันก็ปล่อยมือเดียวอยู่แล้วใช่ไหมแต่ให้เอามือซ้ายขึ้นไปค้างไว้ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะมันจะได้เป็นแบบเหมือนการชูตจริง ๆ เลย ท่านี้นะครับผมขอสักประมาณ สิบ ครั้งต่อจุด โดยระยะเริ่มที่ประมาณ สองสาม ก้าว แล้วก็ถอยออกไปเรื่อยๆ จนถึงจุดโทษนั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับก็คือการฝึก mid range การ warm mid range เนี่ยสำหรับส่วนตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับผม เพราะว่ามันช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง เพราะผมถนัดการชูต mid range นั่นเองนะครับท่านี้นะครับก็ง่ายมากๆเลยครับก็คือให้เพื่อนๆโยนบอลให้ตัวเองใช่ไหมแบบปัดลูกให้ตัวเอง แล้วขึ้นชูตเลยนะครับโดยไม่ต้องเลี้ยงบอลทำทั้งสองข้างของหัวกะโหลกนะครับข้างละ แปด ลูกลงครับใครถนัดชูตจุดไหนก็จริงๆไปชูตจุดนั้นเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับตอนก่อนแข่งเพราะว่าเราจะได้มองเห็นลูกลงห่วงบ่อยๆ และเพิ่มความมั่นใจในตัวเราเองนั่นเองนะครับและแบบสุดท้ายนะครับก็คือการวอร์มสามแต้ม อันนี้ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่แบบชูตสามแต้มแม่นๆในเกมอยู่แล้วแบบผมเนี่ย ก็ต้องวอร์มสามแต้มด้วยนะครับ อาจจะเป็นการวอร์มแบบรับแล้วชูตหรือจะเลี้ยงบอลมาชูตก็ได้เอาตามที่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับ ก็สัก สาม ลูกลงต่อจุดก็ได้ครับ โดยจะมี ห้า จุดตามบนภาพนี้เลยนะครับ แต่ถ้ามีเวลามากกว่านี้หน่อยก็จะมากกว่า สาม ลูกต่อจุดก็ได้ครับ แล้วแต่เวลาของแต่ละคนเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ไปบ้างก็ช่วยคอมเมนต์เล่าให้บอกผมหน่อยนะครับ ส่วนใครที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์อีกนะครับ ก็ไปกดให้ผมเถอะนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมไปกดด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆปุ่ม subscribe ด้วย ผมรู้ว่าผมขอเยอะ แต่ว่ามันจะช่วยผมได้มากจริงๆ และเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆที่ผมลง เพราะว่าเครื่องมันจะเตือนเพื่อนๆตอนผมลงคลิปใหม่นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆไม่กดกระดิ่งมันจะไม่เตือนนะครับ เพราะฉะนั้นกดด้วย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย